กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ phetsira channel นะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สาม วิธีกินฟ้าทะลายโจรให้ถูกต้องและปลอดภัยนะคะ ช่วยต้านไวรัสนะคะ กินฟ้าทะลายโจรให้ปลอดภัยช่วยสร้างภูมิต้านทานไวรัสนะคะ ฟ้าทะลายโจรนะคะ ไม่ใช่ยารักษาโควิด สิบเก้า นะคะ แต่เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่กินแล้วสามารถช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ต่อต้านเชื้อไวรัส และก็ช่วยป้องกันหวัดได้นะคะ สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในเมืองไทยนั้น ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขแถลงว่าพบจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้า รวมยอดสะสม สองร้อยสิบสอง ราย ซึ่งตอนนี้นะคะ ยอดก็น่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้แล้วนะคะ ไม่แปลกที่ผู้คนจะตื่นตระหนกไปทั่วประเทศ ประชาชนเริ่มมองหาทางป้องกันอื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นการหาซื้อยาสมุนไพร ฟ้าทะลายโจรมากินแก้ไข้แก้ไอ แต่ต้องย้ำกันอีกทีว่าฟ้าทะลายโจรไม่ใช่ยารักษาโควิด สิบเก้า นะคะ แต่สามารถกินเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันไม่ให้ป่วยง่าย และช่วยรักษาอาการป่วยไข้ธรรมดาทั่วไปเท่านั้นนะคะ แล้วทำไมฟ้าทะลายโจรถึงสามารถช่วยป้องกันและต่อต้านเชื้อไวรัสได้ เรื่องนี้มีคำตอบจากดอกเตอร์นายแพทย์พรเทพ สิริวนารังสรรค์ นายกสภามหาวิทยาลัยเนชั่น และนายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสาธารณสุขอธิบายว่า ฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรที่เมื่อทานเข้าไปแล้ว สามารถสร้างความสมดุลให้กับร่างกายได้นะคะ ไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้โดยตรง แต่จะเป็นยาเย็นที่ช่วยทำให้มีการหลั่งสารคัดหลั่งในทางเดินหายใจที่จะช่วยป้องกันเคลือบให้นะคะ ไวรัสนะคะ โจมตีเข้าถึงปอดได้ยากขึ้นนะคะ ทำให้ร่างกายจะต่อสู้กับเชื้อโรคเหล่านั้นได้และช่วยให้ระบบทางเดินหายใจมีภูมิต้านทานมากขึ้นนะคะ สำหรับสรรพคุณหลักๆของฟ้าทะลายโจรได้แก่ กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ต้านการอักเสบ และต้านไวรัสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อทางเดินหายใจ อีกทั้งยังมีงานวิจัยจากประเทศชิลีนะคะ ที่ศึกษาทดลองทางคลินิกในผู้ป่วยเพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพของสารสกัดฟ้าทะลายโจรในการรักษาอาการอันเนื่องจากหวัดทั่วไป พบว่าการรับประทานยาสารสกัดใบฟ้าทะลายโจรขนาด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะคะ ต่อวัน เป็นเวลา สามถึงสี่ วันสามารถลดอาการรุนแรงของโรคอันเนื่องจากหวัดได้นะคะ อย่างมีนัยสำคัญโดยพบว่าใน สาม วันแรกของกลุ่มทดลองที่ได้รับฟ้าทะลายโจรขนาดสูง ต่อกรัมต่อวัน มีผลช่วยลดอาการไข้และอาการเจ็บคอได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เห็นข้อดีมากมายขนาดนี้หลายคนคงอยากรู้วิธีการใช้หรือการรับประทานฟ้าทะลายโจรให้ถูกต้องและปลอดภัยกันแล้วนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการกินยาฟ้าทะลายโจรให้ปลอดภัยดังนี้นะคะ รับประทานเพื่อป้องกันนะคะ กลุ่มเสี่ยงคนทั่วไปที่ยังไม่ป่วย สามารถรับประทานฟ้าทะลายโจรได้วันละหนึ่งแคปซูล โดยกินต่อเนื่องกัน ห้า วันต่อสัปดาห์ หรือวันเว้นวันใช้ได้ในระยะเวลา สาม เดือน ในช่วงที่มีไวรัสแพร่ระบาด โดยยาฟ้าทะลายโจรหนึ่งแคปซูล มีสารสำคัญนะคะ ค่ะ ก็เพื่อนๆอ่านเองเลยนะคะ จดไว้เลยนะคะ ปริมาณ สิบสอง มิลลิกรัมนะ อ้างอิงงานวิจัยนะคะ วันละ สิบเอ็ดจุดสอง มิลลิกรัม พบว่าช่วยลดการเป็นหวัดลง สอง เท่าเมื่อเทียบกับกลุ่มยาหลอกนะคะ เพื่อนๆอ่านเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ต้องขออภัยด้วยกลัวอ่านผิดนะคะ สอง นะคะ รับประทานเมื่อมีอาการไข้ทั่วไปนะคะ สำหรับผู้ใหญ่อายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป รับประทาน สี่ ครั้ง ครั้งละ สาม แคปซูล คือหลังอาหารเช้า หลังมื้อกลางวัน หลังมื้อเย็น และก่อนนอนนะคะ จนอาการดีขึ้น และควรกินยาฟ้าทะลายโจรติดต่อกันไม่เกิน เจ็ด วัน ปกติไข้หวัดธรรมดาจะหายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ส่วนในเด็กอายุ สี่ถึงสิบเอ็ด ปี รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลให้กินได้ไม่เกิน สิบ วัน ยังไม่มีการศึกษาในขนาดป้องกันนะคะ หมายเหตุนะคะ การแนะนำรับประทานนี้อ้างอิงจากขนาดยาแคปซูลฟ้าทะลายโจรอภัยภูเบศรเท่านั้นนะคะ หากเป็นฟ้าทะลายโจรของแบรนด์อื่นหรือการกินสดจะไม่สามารถใช้ขนาดเดียวนี้ได้ทั้งหมดนะคะ สาม นะคะ ฟ้าทะลายโจรบางคนก็ไม่ควรกิน ห้ามใช้ในผู้ที่แพ้ฟ้าทะลายโจรนะคะ ห้ามใช้ในผู้มีความผิดปกติของตับและไตนะคะ ไม่ควรใช้ขนาดสูงติดต่อกันเป็นเวลานานอาจทำให้แขนขาชาหรืออ่อนแรงนะคะ ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตร เนื่องจากยามีฤทธิ์เย็นนะคะ กรณีกินเพื่อแก้ไข้เจ็บคอ หากผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วไม่ดีขึ้น ควรหยุดใช้นะคะ และก็ปรึกษาแพทย์นะคะ ระวังการใช้ยาร่วมกับยาลดความดันเพราะอาจเสริมฤทธิ์กันนะคะ ระวังการใช้ร่วมกับสารกันเลือดเป็นลิ่มนะคะ และยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดเช่น วาฟาริน แอสไพริน หลีกเลี่ยงการใช้ในผู้ที่ได้รับยากดภูมิ เพราะสมุนไพรจะไปลดฤทธิ์ยานะคะ ในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหากมีอาการไข้สูง ไอเจ็บคอเหนื่อยหอบ หรือเดินทางมาจากกลุ่มเสี่ยงก็ ควรพบแพทย์เพื่อคัดกรองอาการก่อนใช้ฟ้าทะลายโจรนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะที่มานะคะ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะ สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและพิษวิทยานะคะ ถ้าทุกท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ